สวัสดีครับ พบกับช่องตองแปดนะครับกับ ภารกิจวันนี้ มาปลูกมันนะครับปลูกมัน ปลูกมันที่หักข้าวโพดแล้วนะครับแปลงนี้ แปลงข้าวโพดสิบสองไร่นะครับสิบสองไร่ อันนี้พอหักข้าวโพดเขาก็อย่างที่บอกนะครับไถกบเลยไถกบ สั่งข้าวโพดเลยนะครับ ปลูกมัน ไถกบสั่งข้าวโพด ปลูกน้ำหยดนะครับเพราะว่าแปลงนี้ที่บอกนะครับแปลงนี้ครบวงจรทุกอย่างขาดแต่เพียงแต่คนช่วยดูแลนะครับเพราะว่ามีแต่ผู้หญิงเนาะ นะครับก็เลย นะครับเมื่อวานนี้ก็ พาคนงานมานะพาคนงานมาดึงสายน้ำหยดนะครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้สายดึงสายน้ำหยดนะครับก็เหมานะครับเหมา เหมาเป็นไร่ละร้อยห้าสิบนะครับเหมาไร่ละร้อยห้าสิบ แต่พอดี มันมีปัญหาตรง เนี่ยครับเหลืออีกห้าร่องนะครับไม่เสร็จเพราะว่า ไม่ใช่ว่าเออ ไม่ใช่ว่าคนงานทำไม่ทันนะครับ มันมีปัญหาตรงสายน้ำครับสายน้ำหยดการเก็บสายน้ำหยดน้ำหยดนะครับคือเขาจะต้องวัดศอกนะครับที่จริงวัดศอกกับมีตัวหมุนนะครับตัวหมุนเดี๋ยวผมจะมีโอกาสจะถ่ายลงคลิปให้ดูนะ ตัวหมุนเก็บสายน้ำหยดอันนี้คือเขาเก็บกันแบบรีบๆนะครับเจ้าของไร่เขาเก็บเองนะ พอเก็บรีบๆแล้วการรักษาการบำรุงรักษาก็คือ เอาไว้นะครับเอาไว้ในกระต๊อบเนี่ยครับกระท่อมเนี่ยนะ แล้วหนูมันกวนพอหนูมันกวนหนูมันกัดโอ้โหโหครับ ต่อทุกสายสายละสามต่อสี่ต่อห้าต่อก็คือ ทำให้ล่าช้านะครับที่จริงดึงสายน้ำหยดนี่ ครึ่งวันนะครับประมาณครึ่งวันเสร็จนะครับสิบสองไร่ในครึ่งวันเสร็จเพราะว่า คนก็สิบสองสิบสามคนนะครับ เนี่ยครับ ก็เลยทำให้ล่าช้าก็เลยแล้วก็เลยค่ำนะครับค่ำเมื่อวานนี้ทุ่มกว่านะครับจนมองไม่เห็นก็เลยต้องปล่อยไว้ก่อน ก็เดี๋ยวพอปลูกเสร็จ ปลูกเสร็จก็จะมาดึงให้เขานะ ตอนนี้เจ้าของไร่เขาก็เห็นใจเนาะว่าค่ำทำเต็มที่เขาก็เลย ไม่ต้องเหมาครับก็เลยให้เหมาตัวรายวันเป็นคนละสามร้อยไปเลยครับเมื่อวานนี้สามร้อยไปเลย นะครับก็กลายเป็นดึงสายน้ำหยดรายวันแต่ก็มาแต่เช้าตรู่แล้วกลับทุ่มกว่าก็เมื่อวานนี้ก็คือทำทำเต็มที่ครับทำจน ให้เขาเห็นว่าเจ้าของไร่เขาเห็นว่าเราทำจริงครับทำจริงนะไม่ใช่ดึงเวลามันสุดวิสัยครับนี่ครับ ต่อเนี่ยดูครับเอาเส้นนี้ดูนะผมให้ดูเส้นนี้ เส้นนี้นะต่อกว่าจะมาถึงนี่นะต่อหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกหกต่อนะครับ ก็เมื่อวานนี้ที่ได้ได้ไว้หน่อยนึงก็จะช่วงใกล้ค่ำนะครับเพราะว่าเอาม้วนใหม่เลยนะครับเอาม้วนใหม่เลย ที่จริงสายน้ำหยดก็ปีปีเดียวนะครับเนี่ยแต่ว่าการเก็บรักษากับการบำรุงรักษานะครับมันพลาดนะพลาดนะหมายถึงว่าหนูมันกวนมันก็เลยทำให้ ขาดนะครับที่จริงก็ยังใช้ได้อีกนะถ้าเก็บรักษาดูแลดีนะครับครับนี่ก็เลยใช้สายใหม่เมื่อวานนี้ใช้สายใหม่ม้วนนึงก็ได้แค่ สิบสิบเอ่อไม่ถึงนะครับสองสี่เพราะมันอยู่ที่ความยาวของไร่มันอยู่ที่สิบประมาณสิบแถวนะสิบร่อง นะครับ วันนี้ก็มาปลูกมันยกร่องนะครับปลูกมันยกร่อง ยกร่อง เอ่อวันนี้กิน กินหมูครับกินหมูวันนี้กินหมู กินหมูไม่มีมันติดเลยแล้วครับ เนื้อแดงล้วนๆครับไม่มีกระดูกติดครับเนื้อแดงปนมันหวานนะครับเพราะว่า ให้ปลูกความ เอ่อ ความระยะห่างของต้นมันที่ปลูกหนึ่งเมตรนะครับ ร่องนี่เมตรยี่สิบนะครับร่องนี่เมตรยี่สิบถึงเมตรเอ่อเมตรยี่สิบประมาณเมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบนะครับร่องน้ำหยด ก็ปลูกหนึ่งเมตรนะครับปลูกแปดสิบถึงหนึ่งเมตรนะครับ ระยะห่างของ ท่อนมันที่เราเสียบลงไปนะนั่นแหละครับก็คือกลุ่มที่ หนึ่งเมตรเออแปดสิบแปดสิบถึงหนึ่งเมตรแปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรครับ เนี่ยครับความเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ นะครับแต่ว่าวันนี้ปลูกพันธุ์ เกษตรศาสตร์นะครับเกษตรศาสตร์อย่างที่บอกในคลิป เมื่อก่อนตอนที่ว่ามหากระโพดนะครับบอกว่าปลูกเกษตรศาสตร์นี่ครับเกษตรศาสตร์ครับอันนี้เป็นเกษตรศาสตร์พันธุ์ใหม่นะครับพันธุ์ เออก็ไม่ใหม่เท่าไหร่นะครับก็เกษตรศาสตร์ที่ไม่ค่อยมี กิ่งนะครับเพราะเป็นเกษตรศาสตร์หางแย้นะครับเป็นเกษตรศาสตร์หางแย้นี่เกษตรศาสตร์จะดูง่ายครับ จะออกแดงๆมันก็ออกแทงตาเกษตรศาสตร์หางแย้นะครับ คือจะเหมือนกับแปดหนึ่งนะครับต้นจะไม่มีกิ่งออกมากนะครับเต็มที่กับสองกิ่งถ้าจะเป็นเกษตรศาสตร์รุ่นรุ่นเก่านะครับเกษตรศาสตร์รุ่นเก่า จะมีกิ่งก้านสาขาเหมือนนั้นนี่นะครับเหมือนต้นเนี่ยแบบนี้ครับเกษตรศาสตร์เหมือนต้น น้อยนานี่แหละครับนะเหมือนต้นน้อยนานี่แหละครับเกษตรศาสตร์รุ่นเก่านะครับโบราณครับ original นะครับ original นั้นจะเริ่มมีกิ่งก้านแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกษตรศาสตร์หางแย้จะเหมือนแปดหนึ่งนะครับขึ้นตรงไปแล้วก็ มีกิ่งอยู่กิ่งหนึ่งที่ไม่มีกิ่งก็เหมือนแปดหนึ่งตัดง่ายครับตัดง่ายคนตัดชอบครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งไม่ต้องพูดถึงครับ เต็มป้ายครับเต็มป้ายรับรองครับพันธุ์เกษตรศาสตร์ไม่ว่าเกษตรศาสตร์หางแย้หรือว่าเกษตรศาสตร์ เอ่อต้นตำรับ เปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ย ยังไงก็ไม่ขาดยี่สิบห้านะครับไม่ขาดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ แล้วก็การปลูกเกษตรศาสตร์ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ต้องปลูกห่างเข้าไว้นะครับปลูกห่างเข้าไว้ ปลูกทีก็ไม่ไม่ค่อยมีหัวนะครับแล้วมันเป็นน้ำหยดด้วยนะอันนี้เป็นน้ำหยด เนี่ยครับปลูกแล้วเห็นไหมครับน้ำหยดอันนี้ปลูกปลูกปลูกละคนกำลังปลูกผมตัดไว้ ปลูกน้ำหยด นะครับปลูกน้ำหยดก็ต้อง เน้นระยะห่างเข้าไว้นะครับเพราะว่าน้ำหยดนี่ ก็ประมาณ หกถึงแปด เดือนนะครับที่จะถอนได้นะถอนได้ไวกว่ามันเดือนสี่ถอนได้ไวกว่ามันเดือนสิบสองนะ แล้วเปอร์เซ็นต์ของ เอ่อเปอร์เซ็นต์ของขนาดของหัวนะครับ โอ้โหหัวใหญ่มากตกแปดถึงสิบตันถึงสิบสองตันนะครับ ถ้าเรา เอ่อถ้าระบบน้ำนะเราปล่อยน้ำได้ได้ทันเวลาได้สม่ำเสมอนะครับนะ เนี่ยอันนี้ก็ปลูกแล้วก็ปลูกไป อันนี้ปลูกได้แล้วนะครับมาแต่เช้านะครับ นี่ครับได้แล้วไป ช่วงสายยางหนึ่งกำลังจะลงช่วงสายยางที่สองนะครับมันจะมีอยู่สี่ช่วงนะครับเนี่ย นะครับ ปลูกเกษตรศาสตร์ อันนี้ปลูกหนึ่งเมตรนะครับเนี่ยระยะห่างผมจะให้ดู เนี่ยระยะห่างของต้นมันเนี่ยครับนะครับที่เสียบลงไปนะครับนะครับ ปื๊ดมาถึงนี่นะเห็นไหมครับครับเนี่ยระยะห่างที่เราเดินเสียบนะครับหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรแปดสิบถึงหนึ่งเมตรนะครับแปดสิบไม่ต่ำกว่าแปดสิบแต่ไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับ ก็เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์ด้วยนะครับ เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์ด้วยเราก็เลย เราก็เลยต้องเน้นปลูกห่างเข้าไว้เกษตรศาสตร์นี่ ไม่เคยต่ำกว่าเจ็ดสิบนะครับ ระยะการปลูกไม่ว่าจะเป็นมันเดือนสี่ไม่ว่าจะเป็นมันเดือนสิบสองไม่ว่าจะเป็นมันน้ำหยด ระยะห่างของการปลูกจะไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบนะครับถ้าต่ำกว่านั้นมันจะเหมือนมันจะขึ้นต้นนะครับเพราะว่าส่วนมาก ส่วนใหญ่แล้วเกษตรศาสตร์จะไม่ค่อยมีเกษตรศาสตร์หางแย้แบบนี้นะครับ เกษตรศาสตร์หางแย้จะอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็เจ้าของไร่เขาก็ไปซื้อมาจากอีกอีกอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ ส่วนมากที่หมู่บ้านผมนะหรือว่าอำเภอผมส่วนมากจะเป็นเกษตรศาสตร์เอ่อ original นะ ต้นตำรับเลยแหละไอ้กิ่งก้าน สาขากระจายครับรุ่นนั้นตัดหญ้าไม่ค่อยมีใครอยากตัดให้ แต่เปอร์เซ็นต์แป้ง เกษตรศาสตร์ เอ่อ รุ่นอะไร ยี่ห้ออะไรก็เปอร์เซ็นต์แป้งไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า นี่ผ่านฉลุยนะครับไม่ว่าจะถอน หน้าฝนถอนลุยฝนหรือว่าตัดต้นไว้นานจนต้นงอกเปอร์เซ็นต์ก็ยังได้นะครับนี่เกษตรศาสตร์หางแย้ครับพี่นะครับ วันนี้กินหมูครับกินหมูหมูติดมันหวานจ้อยแล้วครับ นะครับปลูกกว้างได้ไวนะครับปลูกกว้างได้ไวปลูกห่างได้ไวนะครับ ก็ไร่ละสามร้อยห้าสิบเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม มาตรฐานอยู่สามร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าทีวันนี้ก็ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับก็เสร็จไปแล้วล็อกนึงนะครับ คนงานปลูกอยู่ทางโน้นนะครับคนงานปลูกอยู่ทางโน้นครับ วันนี้ก็ เอามาสิบสองคนนะครับ คนละไร่พอดีครับ สามร้อยห้าสิบคนละไร่พอดีนะ นี่แหละครับ สิบสองไร่นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าการปลูกเกษตรศาสตร์เนี่ยครับเกษตรศาสตร์นะ คือเป็นเป็นพันธุ์ที่ทนแล้งได้ดีนะครับทนแล้งได้ดีมากนะครับ ทนแล้งได้ดีมากนะครับเกษตรศาสตร์นี่เป็นพันธุ์ที่ทนแล้งได้ดีมาก จะยังไงจะปลูกยังไง ก็รอดนะครับก็รอด เออก็งอกนะครับก็งอกแล้วก็มีโอกาสรอดรอดสูงมีก็โอกาสรอดตายสูงนะครับ เกษตรศาสตร์ มีคนบอกว่าการปลูกมันมันไม่ยากใช่ครับมันไม่ยากการปลูกมัน แค่นอนไว้ ก็งอก แค่ทิ้งไว้ก็งอก แต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งกับการเอ่อเขาเรียกว่า เอ่ออะไรนะอัตราของการงอกของหัวอัตราของความดกของหัวมันไม่เหมือนกันนะครับบางพื้นที่เขาก็จะนอนนะครับนอนแล้วก็ถมเหมือนกลบกลบเอาเหมือนอ้อยนะถมเนี่ย วางกลบในร่องแบบนี้แล้วก็ ถมเอานะเหมือนอ้อยนะครับ นะครับบางพื้นที่ก็ใส่ตะกร้าโยน โยนยกร่องนะครับยกร่องแบบนี้ใส่ตะกร้าคนนึงหิ้วตะกร้าอีกคนนึงก็โยนทิ้งโยนทิ้งโยนทิ้งแล้วคนเดิน ตามก็เสียบเสียบอันนั้นจะทำให้ล่าช้านะครับเพราะหนึ่งจะเปลืองคนเดินไปเอามัน สองจะขาดความสามัคคีครับเพราะว่าคนนั่งฟัน หรือว่าคนตัดก็สบาย ก็อยู่ในร่มครับแต่คนที่เดินเสียบนี่ครับก้มเงบก้มเงบ ก้มเงยก้มเงย แล้วคนที่เอาตะกร้าใส่ ก็สบายเขาก็แค่หิ้วตะกร้าแล้ววางวาง มันจะขาดความสามัคคีนะครับ แล้วก็นี่แหละครับ พอมา ปลูกเกษตรศาสตร์ลักษณะนี้มันก็จะทำให้ เอ่อได้หัวใหญ่นะครับมันค้างปีเออไม่ขอโทษครับขอโทษครับมัน มันน้ำหยดเนี่ยหกถึงแปดเดือนถอนได้ครับเกินนี้บอกตามตรงมีสิทธิ์เน่าครับมีสิทธิ์เน่า ถ้านะถ้าเกิดไปเจอช่วงฝนลงฝนตกดีๆอีกนะ เราก็จะไม่ปล่อยน้ำแต่มันก็จะเปลืองค่าน้ำค่าไฟนะครับเนาะเพราะว่าไม่ได้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับไม่ใช่ไม่ได้ใช้ ใช้เป็นการปั๊มน้ำดึงน้ำขึ้นมานะครับนี่แหละครับ นี่แหละครับเกษตรศาสตร์ ก็ โอเคครับเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการปลูก นี่แหละครับตัดไว้เรียบร้อยครับเกษตรศาสตร์หางแย้นะครับวันนี้เกษตรศาสตร์หางแย้ นี่แหละครับ การปลูกมันนะปลูกง่ายครับบางคนบอกปลูกง่ายปลูกยังไงก็งอกปลูกยังไงก็ขึ้นใช่ครับปลูกยังไงก็ขึ้นปลูกยังไงก็งอก แต่อัตราการเกิดอัตราการรอดแล้วก็อัตราการ หัวของมันนะครับมันจะได้สัก เท่าไหร่นะ จึงถึงบอกว่าการปลูกมันไม่ควรจะปลูกลึกเกินสองตาไม่ควรจะต่ำ ไม่ควรจะต่ำกว่าหนึ่งตาให้ได้ระยะสอง ถึงสามตานะครับอยู่ระยะนี้สองตากำลังสวยจังหวะที่จิ้มลงไปนะครับเพราะว่า เอ่อ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ หนึ่งการล้มสองถ้าปลูกลึกไม่มีหัวนะครับไม่มีหัวมันจะไปเก็บกักอาหารเป็นปุ่มเป็นเป็นตุ่มเป็นคดเป็นตุ่มเป็นคดอยู่ตรงนั้นเป็นก้อนเหมือนกำปั้นอยู่นะครับทำให้ไม่มีหัวนะครับ ถ้าปลูกตื้นหัวดีแต่เสี่ยงกับ การล้มนะครับเสี่ยงกับล้มนะครับ เสี่ยงกับล้มนะครับเสี่ยงกับล้ม นั่นแหละครับผมถึงบอกว่าการปลูกมันนะครับการปลูกมันก็อย่างที่บอก ปลูกยังไงก็งอกครับปลูกยังไงก็เกิดแต่อยู่ที่การบำรุงรักษาครับ นะครับถ้าไม่งั้นก็ คงจะได้คงจะได้เท่ากันทุกคนนะครับนะถ้าปลูกง่ายแบบนั้นนะครับนะ ครับอยู่ที่การบำรุงรักษา นะครับ แล้วจะมีปัญหาแบบนี้นะครับที่ผมบอก นี่แหละครับข้าวโพด การไถกบข้าวโพดปุ๋ยชีวภาพดีมาก ระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับความดกความใหญ่ ไม่ต้องง้อขี้ไก่ไม่ต้องใส่ขี้ไก่ แต่ครับจะมีปัญหาคือเมื่อเราจิ้ม ลงไปแล้ว เมื่อเราจิ้มลงไปแล้วนะครับ นี่ครับเมื่อเราจิ้มลงไปแล้ว เราจะถูก ต้นข้าวโพดนะครับเมื่อเราจิ้มลงไป เราจะถูก ต้นข้าวโพดนะครับ ต้นข้าวโพด พอเรา จิ้มมันไปโดนต้นข้าวโพดนะครับนี่ครับ ที่มันอยู่บนเนี้ย มันงอกนะครับ ตอนแรกๆมันก็งอก แต่หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะเหลืองตายนะครับนี่ครับ เพราะว่า เนี่ยครับต้นมันเนี่ยเพราะว่า ถ้าเราไปจิ้มตรงข้าวโพดแบบนี้ครับ เพราะว่ามันจะทำเอ่อรากมันจะแทงลงดินไม่ได้ครับ มันจะไปค้างอยู่ตรงต้นเอ่อตรงซังข้าวโพดนะครับซังข้าวโพดนะตรงต้นข้าวโพดตอข้าวโพด ทำให้งอกมาได้ระยะหนึ่ง แล้วก็เหลืองตายเหลืองตายนี่แหละครับ คือปัญหาปัญหาเดียวนะครับ ที่เกิดจาก เอ่อการไถกบข้าวโพดนะครับ ปัญหาเดียวนะครับ แต่ที่เหลือก็มีแต่ มีแต่เอ่อ มีแต่สิ่งดีๆนะครับ ที่เหลือ มีแต่คุณประโยชน์นะครับข้าวโพด ทำให้ดินร่วนซุยทำให้ แร่ธาตุในดินอุดมสมบูรณ์นะครับ ให้มัน หัวดก ให้มันหัวใหญ่เปอร์เซ็นต์ ดีนะครับ เนี่ยครับเนี่ยมันจะมีปัญหาแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่ข้าวโพด พอข้าวโพดเหลือพอเราเสียบจังหวะที่เราเสียบลงไป นะครับ ก็คือ ถ้า ถ้าบางคนเขาก็ขยับให้ แต่ว่าถ้าบางคนเขาไม่แบบแบบรีบร้อนหรือว่าเราไปเร็วไปนะครับบางทีเราไม่เห็นมันอยู่ข้างล่างเนาะบางทีมันอยู่ข้างล่างเราไม่เห็น เราเสียบไปค้างต้นข้าวโพดแบบนี้ครับมันอยู่ข้างล่างเราไม่เห็นนะ เสียบไปค้างแบบนี้ครับ สมมติมันข้างล่างมันไปค้างเนี่ย มันงอกนะครับ มันงอก แต่หลังจากนี้ไม่เกินสัปดาห์หลังจากงอกไม่เกินสัปดาห์มันก็จะค่อยเหลืองเหลืองเหลืองเพราะว่ารากที่มันเกิด มันไม่สามารถแทงลงดินได้นะครับ มันก็จะไปโดนในต้นข้าวโพดนะครับ ที่อยู่ข้างล่างนะครับ นี่แหละ ปัญหาปัญหาหลักเอ่อปัญหาหนึ่งปัญหาที่เกิดจาก การไถ เอาข้าวโพดเป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยลงพื้น เป็นปุ๋ยแทนขี้ไก่ครับนี่ปัญหาเดียวนะครับ ปัญหาเดียวที่ ที่มักเกิดนะครับ แต่ก็ก็แก้ได้นะครับ แก้ได้ก็คือบอกบอกเอ่อบอกคนงานนะครับ บอกคนงานว่า บอกคนที่ปลูกว่าให้ขยับนะครับ ให้ขยับหนีแล้วก็พอเสียบโดนนะก็ให้ขยับหนีนะครับ ก็ ก็ทุกคนนะครับนะส่วนน้อย ส่วนน้อยที่ สุดวิสัยไม่ถึงว่าเสียบลงไปแล้ว เหมือนจะอยู่ข้างบนเหมือนเหมือนโดนดินแล้วครับ แต่ข้างล่างลงมาอีก อีกประมาณ สามเซนสี่เซนนะครับ ก็ นี่แหละครับ ก็เลยจะทำให้ ไม่รู้นะไม่รู้พอมันงอกมาแล้วมันก็ยวบอันนั้นก็สุดวิสัยนะครับ แต่ส่วนมากก็จะ ทำได้ ทำได้ดีนะครับ ส่วนมากก็จะทำได้ดี โอเคครับ เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการปลูกนะครับ ปลูกเกษตรศาสตร์นะครับ วันนี้กินหมูหมู หมูแดง หมูเนื้อแดงติดมันอ่อมๆหวานนี่แหละครับ เยิ้มเลยครับวันนี้ นะครับ ปลูกห่างครับ ปลูกห่าง บรรยากาศก็ สุดยอดครับ ลมฉิวตอนเช้า พยับฝนหรือว่าพยับหนาวก็ไม่รู้นะครับ นี่นะครับดูนะครับ ได้แล้วครับ นะครับ โอเคครับ วันนี้อากาศเย็นไม่มีแดดเลยครับ ไม่มีแสงแดด วันนี้เย็นสามวันแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการปลูกอีกครั้งนะครับ ครับผม นะครับนี่ผมจะพามาดูวิธีการปลูกนะนี่ ก็เหมือนเดิมครับยกร่องนะกับสายยาง ก็จะมีการสลับ สลับเพื่อเสียบสลับนะครับไม่ให้สายยางตกนะครับเดี๋ยวจะให้ตาแกทำอยู่ตาเสียบสลับด้วยครับอย่าลืมเสียบสลับฝั่งนี้ด้วยนะเพื่อสายยางไม่ตกอ่านี่แหละครับเห็นไหมครับ เขาจะต้องเสียบสลับให้กับเจ้าของไร่ด้วยนะ คือไม่ต้องบอกนะครับเพราะว่าก็รู้ๆนะครับว่า เราต้องทำนะนานๆครั้งนะครับไม่ใช่สลับนานๆ แบบสักประมาณแบบ ยี่สิบยี่สิบปักแล้วเราก็ถึงจะสลับให้นะครับไม่ใช่ว่าสลับตลอดไม่งั้นก็สับสนนะครับนี่นะครับ การปลูกมันนี่เมตรนะครับเมตรนี่ระยะเมตรนึงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆเลย นี่แหละครับระยะเมตรหนึ่ง วันนี้บรรยากาศใช้ได้ครับ หมดละมันเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีก พาไปดู เอามันวิธีเอามัน สี่นาทีมาแล้วครับมา เดี๋ยวรอเอามันก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเสียบรัดตะหยองก่อน เสียบรัดตะหยองก่อนอันนะครับเดี๋ยวจะดูวิธีการเสียบครับ วันนี้หนึ่งเมตรนะครับเสียบหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับขั้นต่ำแปดสิบ ไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับเพราะว่าเกษตรศาสตร์นะครับเป็นเกษตรศาสตร์และอีกอย่างเป็นน้ำหยดนะครับนี่เมื่อกี้เห็นนะครับขนาดเซียนตาก็ก็มีลงนะครับแต่ว่าส่วนน้อยนะครับ ถ้าคนจับ คนรู้นะครับจับบ่อยก็รู้ว่าตาขึ้นตาลง นี่นะครับ คือมันน้ำหยดนี้จะต้องเน้นห่างไว้นะครับ ถ้าไม่งั้น ขึ้นต้นครับไม่ได้อะไรครับไม่ว่าจะเป็นพันธุ์อะไร นะครับ เดี๋ยวเราจะตาม ยายแกไป เพราะว่า มันเป็นมันน้ำหยดแล้วก็คือ ความพร้อมนะครับความพร้อมของน้ำเนี่ยมันอย่างที่บอกนะเกษตรเกษตรทุกอย่างนะครับปัจจัยแรกนะครับไม่ใช่ปุ๋ยไม่ใช่สภาพดิน ปัจจัยแรกคือน้ำครับ ทำการเกษตรทุกอย่าง ขาดน้ำจบครับเหมือนคนเรานี่แหละครับขาดอาหารยังอยู่ได้นะครับแต่ขาดน้ำ แค่วันเดียวก็โอ้โห เกือบตายแล้วครับนะ นี่ครับดูวิธีการปลูก อันนี้แกจะ มือโปรแล้วครับทีมงานผมจะมีมือโปรอยู่สามคนนะ ทีมงานผมจะมีมือโปรอยู่สามคนเดี๋ยวพอไปถึงตรงนู้นเดี๋ยวแกก็จะสลับนะครับเพราะว่าการสายยางตกนะ เพราะว่าเราเราก็จะจะคือเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะสลับ สายยางกันตกกันเวลาเราปล่อยน้ำนะครับนะ นี่นะครับทีมงานผมจะมีมือโปรอยู่สามคนที่ คือไม่ต้องบอกไม่ต้องอะไรคือรู้งานหมดนะ เนี่ยครับข้างหน้าก็มือโปรครับอีกคนนึงนะ ข้างหน้านั้นอันนั้นแฟนผม อันนี้ อันนี้แฟนแฟนคนแฟนตาแฟนกำนันกับแฟนตาขี้เมาครับ <laughs> เมาได้ก็ทำได้ก็จะพูดไปนู้นอยู่ไกลนู้นเดี๋ยวโดน <laughs> เอาละครับนี่แหละครับ เห็นไหมครับ วันนี้กินหมูนะครับหมูติดมันหวานอ่อมอ้อยอ่อมอ้อยเลยแหละครับเพราะว่าลมเย็นชิวสบายปลูก เมตร ปลูกแปดสิบเมตรหนึ่งสบายสบายครับ เชื่อนะครับว่าแปลงนี้จะต้องดกและใหญ่นะครับหัวเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าไม่ขาดครับ เพราะว่าเป็นเกษตรศาสตร์หางแย้นะครับ เดี๋ยวผมโอกาสหน้าผมจะลง คลิปให้ดูนะเปรียบเทียบระหว่างพันแปดเก้า เอ่อเกษตรศาสตร์เกษตรศาสตร์หางแย้แปดหนึ่ง แล้วก็ห้วยบง นะแล้วก็มี ซี เอ็ม อาร์ อีกนะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงไปนะ นี่ครับ อันนี้ยายวันนี้ยายแกมาสามแรงสามแรงแกก็ได้ โอ้โอ้แล้วครับพันกว่าวันละพันแล้วครับนะ วันนี้ ก็โอเคแล้ววันนี้โอนานเรียบร้อยครับ นะครับโอเคครับ เดี๋ยวใกล้เสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ใกล้แล้วครับ ไม่เกินชั่วโมงนะครับเสร็จแล้วครับไม่เกินชั่วโมงก็น่าจะเสร็จแล้ว โอเคครับ เอาละครับมา ใกล้จะเสร็จแล้วครับอีกนิดเดียว ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับแต่ว่า มันเกษตรศาสตร์นี่ยอมรับนะครับว่ามันแข็งมาก แข็งนะครับแข็งขนาดใบทำมาใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย ว่าฟังเสียงนะครับฟังเสียง ฟังเสียงนะครับว่าแข็งขนาดไหนครับ คือ ทนแรงนะครับทนแรงทนทานทนโรคนะครับทนแดดนะครับอย่างนี้ทนได้ครับ แข็ง แข็งมากครับเสียง ใบนี่ทำมาใหม่นะครับทำมาใหม่ ไปเจียมาใหม่นะครับฟังเสียงครับโอ้โห ความทนทานความแข็งแรงของต้นมันนะครับ พันธุ์เกษตรศาสตร์เนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ แข็งมากครับแข็งมาก เอาละครับทั้งหมดสิบสองไร่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ห้าโมงสิบนาทีครับ ห้าโมงสิบนาที เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยครับสิบสองไร่ ห้าโมงสิบนาทีครับ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บของนะครับจะกลับบ้าน วันนี้ได้ คนละสามร้อย ยี่สิบบาทนะครับสามร้อยยี่สิบบาท ต่อคนนะครับ นะครับต่อคนสามร้อยยี่สิบบาทต่อคนครับ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องตองแปดด้วยนะครับ ครับอากาศหนาวมาแล้ว ดูแลตัวเองด้วยนะครับสวัสดีครับ